แล้วอึ๊บ อึ๊บ เออ อ้าวได้เลิกงามยามดีแล้วครับบัดเนี้ย ปล่อยให้ขัวห้างมาไล่มือแล้ว มื้อนี้อีมาผัด ผักหวานน้ำมันหอยเด้อครับเนี่ย บ่มีหยัง กระเทียมกับผักหวาน เอาน้ำมันใส่จักหน้อยโอ้ยน้ำมันก็เปิด <laughs> โอ้ยเนาะอ่าน้ำมันใส่จักหน้อย คือเก้าครับเศษขยะกระทะฮ้าง กระเทียมครับกระเทียมนี่ก็แปดกีบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดกีบทุบ อ่า หอม ผัดผักหวานน้ำมันหอยนะครับเทียแรกที่เฮ็ดนะ เจียวกระเทียมก่อน กระเทียมอีไหม้แล้วอึ๊บผักหวานลงไป โคน อืม เทียแรกที่เฮ็ดเด้อเนี่ยบ่เคยเฮ็ดจักเทียเมนูผักหวานน่ะมีแต่แกงใส่ไข่มดแดงแกงใส่เห็ดไปอย่างนั้น อันนี้ผัดน้ำมันหอยนี่เทียแรกที่เฮ็ด ลองเบิ้งว่ามันสิแซ่บบ่ เจ็ดจัดส่วนเลยเนี่ยต้นผักหวานก็อยู่ข้างหลังเนี่ยข้างหลังเศษเนี่ยอยู่หลังขวเนี่ย โอ้ ขอนขอน ซอสใส่ซองจึก รสดี รสดีอ่องอ้อมือหนึ่ง ชู ชูรสอ่องอ้อมือหนึ่ง น้ำใส่จักหน่อยนึง ผัดผักหวานน้ำมันหอยเลยเนี่ย อืม อืม อันนี้น้ำมันหอยใส่ผัดน้ำมันหอยก็ใส่น้ำมันหอยไล่จักหน่อยนี่ น้ำตาลบ่ใส่เด้อ ผักหวานมันหวานอยู่แล้วบ่ต้องใส่น้ำตาลอืม อืม แบบนี้ก็โอเคแล้วเนี่ย ผัดผักหวานน้ำมันหอย อืม บัดนี้อีทีแล้วเด้อ อึ๊บ เออ เรียบร้อย นี่ โอ้ย อืม อืมแซ่บแซ่บแซ่บ ผัดผักหวานน้ำมันหอย แซ่บแซ่บครับ